ดิฉันนางเฉลี่ยว สันดุสิตค่ะ วันนี้จะมาพูดใน หัวข้อเหตุการณ์ประทับใจ ดิฉันมีเหตุการณ์ประทับใจในชีวิตของดิฉันมากมาย มากมายไม่สามารถที่จะพูดในเจ็ดนาทีได้นะคะ ถ้าจะพูดกันเป็นเดือนยังได้เลยค่ะ แต่วันนี้จะขอพูดให้ในกติกานะคะ เจ็ดนาที ดิฉันประทับใจในตัวเองค่ะ เพราะว่าที่ดิฉันพูดว่าประทับใจในตนเอง ดิฉันไม่ได้สติเลอะเลือน ดิฉันมีสติสมบูรณ์ มีสติ ดิฉันจะสอนลูกเสมอว่าให้ลูกคิดให้มีสติ ทำให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะศีลห้าที่เราชาวพุทธศาสนาทุกคนไปวัดจะต้องไปขออาราธนาขอศีลห้า แต่สำหรับดิฉันแล้วไม่ต้องขอค่ะ ชีวิตประจำวันของดิฉัน ดิฉันอยู่ในศีลห้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ อันนั้นคือชีวิตประจำวันนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วันที่ห้าพฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคลดิฉันจำได้ดี วันนั้นดิฉันสูญเสียคุณแม่ ซึ่งเป็นร่มโพล่มไทรใหญ่ให้ดิฉันและลูกๆอยู่อาศัย เมื่อดิฉันสูญเสียคุณแม่ไป ดิฉันและลูกๆเหมือนถูกลอยแพในทะเล เราอยู่กลางทะเล มองไม่เห็นฝั่งค่ะ ไม่เห็นฝั่ง มืดมนหมดนะคะ ช่วงนั้นดิฉันลำบากยากจนมากค่ะ ยากจนมาก แต่ไอ้ความลำบาก ความลำบากยากจนที่ดิฉันมีได้รับนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าดิฉันจะต้องไปขุดดิน รับจ้างขุดดินแบกหาม หรือว่า อ่า ไปเป็นลูกจ้างใครไม่ใช่ แต่ดิฉันลำบากในด้านความคิด ดิฉันลำบากคิดอยู่ตลอดเวลาว่าดิฉันจะทำมาหากินอย่างไร ถึงจะนำพาชีวิตลูกๆสี่คนไปให้ตลอดรอดฝั่งได้ คิด คิดตลอดเวลา คิดจนแทบสมองจะระเบิดนะคะ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันเป็นโรคเครียดจนเดี๋ยวนี้ค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คืออีกหนึ่งปีต่อมา ไม่ทราบว่าจะเป็นวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ดิฉัน ท่านอาจจะเห็นว่าดิฉันและลูกๆลำบากยากจนมาก เหมือนปาฏิหาริย์ค่ะดิฉันปีนั้นดิฉันได้ทำโครงการบ้านจัดสรรนะคะเนื้อที่สิบหกไร่ ตัวบ้านห้าสิบเก้าหลังพร้อมกับที่ดินว่างอีกสองแปลงดิฉันทำขายยกทั้งโครงการให้กับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย ในปีนั้นดิฉันทำงานอยู่สองปีค่ะ ปีพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองดิฉันทำงานสองปีส่งมอบโครงการให้สหกรณ์ครูออมทรัพย์ เป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นบาทนะคะอันนั้นคือโครงการแรกที่ดิฉันทำและ ดิฉันก็ประสบผลสำเร็จ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็เริ่มมีทุนมีรอนที่จะทำมาหากินนะคะ โครงการต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ ดิฉันสร้างอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งบ้างสามชั้นบ้างขายนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และ สามสิบสี่ ดิฉันทำธุรกิจ ทำอาคารพาณิชย์ขาย ในหนึ่งปีดิฉันมีกำไรอยู่ สิบสี่ล้านสองแสนบาทค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดิฉัน ได้รับเหมาก่อสร้างสถานีอนามัยห้วยน้ำขุ่น ตำบลท่าก้อ อำเภอแม่สวย ที่รับเหมาสถานีอนามัยนี้ไม่ใช่เพื่ออะไรนะคะเพื่อเป็นฐานรองรับให้ลูกเพื่อดิฉันอยากจะได้ใบรับรองจากราชการว่า บริษัทของดิฉันได้รับ เหมาทำงานของราชการค่ะที่จริงแล้วมันเป็นเงินน้อยนิดนะคะโครงการนี้เงินแค่หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทแต่ดิฉันก็ยอมทำเพื่อที่ต้องการใบรับรองผลงานมาให้ลูกนะคะ และในปีเดียวกันนั้นอีกดิฉันก็ได้ทำอาคารสำนักงานขายนะคะ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สิบหก เมตร สูง สาม ชั้น ปัจจุบันนี้เป็นสถานที่กวดวิชานะคะติดกับแบงก์ ยู โอ บี ห้าแยกพ่อขุนนี่เองค่ะ อาคารหลังนั้นดิฉันทำขายไป ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาทนะคะ ดิฉัน หลังจากที่ดิฉันขายตึกหรือว่าทำธุรกิจดังที่ได้กล่าวมานี้แล้วดิฉันก็เริ่ม มีความมั่นใจในตัวเองนะคะเพราะว่าเราเริ่มมีทุนนะคะเริ่มมีทุน ก็เริ่มบินสูงขึ้นว่างั้นนะคะ ดิฉัน เหมือนเหมือนเหมือนนกอะค่ะติดปีกบินนะคะเพราะเรามีทุน มีทุนเราพอจะมีความรู้ความชำนาญความสามารถในการทำงานต่อมาดิฉันได้ ไปรับเหมาทำก่อสร้าง วิทยาลัยการอาชีพป่าซางจังหวัดลำพูนงบประมาณ สามสิบแปดล้านสี่แสนบาท ใช้เวลาหนึ่งปีสองเดือนยี่สิบสองวันดิฉันทำงานเสร็จตามสัญญาดิฉันเป็นผู้รับเหมาผู้หญิงคนเดียวในสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่ไม่หนีงานมีคนเดียวที่ทำงานสำเร็จ ค่ะทางกรมและผู้ตรวจงาน ชมเชยดิฉันมากว่าดิฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เด็ดเดี่ยวและทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ นะคะก็ ก็นับว่าเป็นชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายด้วยเหมือนกัน ที่ว่าผู้รับเหมาไม่หนีงานดิฉันเป็นคนเชียงรายแต่ไปรับเหมาที่จังหวัดลำพูนแต่ไม่หนีงานนะคะ ขาดทุนดิฉันก็ยอมขาดทุนถือว่า อ่าเรา ได้สร้างสถานที่เรียนให้เด็กและเยาวชนได้เล่าเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าทำไม